เมื่อกี้นะคะ คลิปตัดไปนี่เทพฮังของกำลังขึ้นนะคะ องค์กำลังลง นี่เดี๋ยวเทพจะเสี่ยงทายคู่สุดท้ายนะระหว่างกรีกกับญี่ปุ่นนะใครจะชนะเรามาดูกัน ฮังฮังฮังเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอธิบายก่อนอธิบายก่อนกรีกกับญี่ปุ่นนะมีมีร้องด้วยกรีกกับญี่ปุ่นนะลูกใครชนะฮังกินข้างนั้นโอเคกรีกกับญี่ปุ่นอ้าวฮังไป ไป กรีกญี่ปุ่นกรีกญี่ปุ่น
ปุ่น ญี่ปุ่นเด้
อ้าวยังไม่กินยังไม่กินเฮ้ย เข้าทางญี่ปุ่นเลี้ยวมาทางกรีก
ญี่ปุ่น
เทพฮังบอกว่ากรีกจะชนะนะคะคู่สุดท้ายมีหลอกล่อด้วยอ่ะไปทางญี่ปุ่นแต่เลี้ยวมากินทางกรีกนะคะอ่าวันนี้เทพฮังก็เสี่ยงทายนะคะสามคู่ไปแล้วคู่แรกนะคะเทพฮังบอกว่าไอวอรี่โคสนะคะจะชนะนะคะแล้วก็คู่ที่สองเทพฮังบอกว่า เมื่อกี้อะไรนะ
อังกฤษ
อัง อังกฤษอุรุกวัยเทพฮังบอกว่าอุรุกวัยจะชนะและ คู่สุดท้ายเทพฮังบอกว่ากรีกจะชนะนะคะเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงจะแม่นหรือมั่วชัวร์หรือไม่เรามาดูกันคืนนี้อ่าจริงหรือเปล่าเทพฮัง วันนี้เธอจะมั่วหรือเปล่าเรามาดูกันโอเค ให้เทพฮังกินนะคะ bye bye นี่เดี๋ยวก่อนก่อนไปเรามาดูน้องโฮ เทฮังเทฮังทายอะไรกัน นางโฮ แกงโฮยิ้มหน่อยแกงโฮยิ้มหน่อยสิฮะอันนี้คือแกงโฮนะคะเป็นแฟนของฮังยิ้มแฉ่งยิ้มเป็นกำลังใจให้พี่ฮังอะเลย ยิ้มสิลูก แกงโฮ แกงโฮบ๊ายบาย